โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cursed Treasure 2 นะครับนะหรือว่าคำสาปแห่งสมบัตินะประมาณนั้นแหละนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ ที่เราจะต้องรับบทบาทนะครับ เป็นใครสักคนที่คอยปกป้องรากฐาน ปกป้องถิ่นฐานของตัวเอง เพื่อไม่ให้ monster นะครับ หรือว่าโจรหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยบุกเข้ามายึดนะครับ เพชรทั้ง 5 สีของเรานะฮะ นี่ก็ลองเล่นมาพอสมควรแล้วนะครับ บอกเลยว่าเล่นยากพอสมควร ไปเดี๋ยวเข้าไปลองเล่นกันดูฮะ ต้องบอกเลยนะครับเกมเนี่ยเป็นเกมที่ต้องแอบวางแผนนิดๆนะ แต่ก็เล่นเพลินๆนะครับนะ มาดูด้านขวาก่อนนะครับ ขวาตรงรูป ดาบไขว้สีแดงนะครับ ด้านล่างขวานะครับ ก็จะมีรูปหยดน้ำนะครับ แล้วเขียนว่า 170/680 นะครับ แล้วก็มีรูปเหรียญสีทองนะครับทับ500สีฟ้าเนี่ยเป็นมานานะครับ สีเหลืองเนี่ยเป็นตังนะครับ ที่ใช้ในการสร้างป้อมปราการนั่นเองนะฮะ แล้วก็ด้านล่าง ตรงกลางจอนะครับก็จะบอกว่าด่านนี้มีกี่ wave นะครับ แล้วแต่ละ wave เนี่ยมีกี่ตัวนะครับ และการสร้างเนี่ยก็คือเรามองไปที่ หน้าจอเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยเห็นปะพื้นที่ว่างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาเห็นไหมเวลาที่เราแตะไปนะครับนะ แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะสร้างป้อมได้คนละสีนะครับ สีฟ้าจะสร้างได้สีฟ้านะครับ ก็จะเป็นพวกป้อมน้ำแข็งนะครับทำยิงสโลว์นะครับเสกคำสาปใส่นะครับ สีแดงก็เป็นป้อมไฟประมาณนั้นนะฮะ สีเหลืองสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นพวกธนูหน้าไม้ เดี๋ยวเราจัดการสร้างกันก่อน นี่ ยิงป้อมเยอะก็ยิ่งดี นะครับ พอเราสร้างป้อมเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เราคิดเสร็จแล้วล่ะว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมี monster เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับ อะไรยังไงเนี่ยแล้วเราก็สร้างป้อมดักไว้นะเพื่อให้ ป้อมเนี่ยฆ่า monster นะเราก็กดรูปดาบไขว้ไปเลยฮะเราสามารถเร่งความเร็วการเดินของเขาได้ด้วยการกด รูปลูกศรนะด้านขวาเห็นไหมมันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ wave แรกผ่านไป2ตัวโคตรจะกากไก่ ใส่ป้อมเข้าไปฮะเพื่อกันความผิดพลาดครับ มาละ wave ต่อไปเนี่ยก็จะ เยอะขึ้นนะครับ เวลาที่เราฆ่าเขาเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop เหรียญตังประมาณนี้นะครับเหรียญละ50 บาท แล้วก็ เอาตังเนี่ยมา up ป้อมปราการของเราได้นะครับ up ให้มันยิงแรงขึ้น up ให้มันแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง โอเคเรา up ไปแล้ว1ฮะ เรามาดู wave ต่อไปกันฮะ นี่เลยสีเขียวอัพได้แล้วเราอัพก่อนนะครับ มันจะมี skill level นะครับ ยิ่งเราเล่นบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะเก็บเลเวลแล้วก็เอาเลเวลตรงนั้นเนี่ยไปอัปเกรด นะ perk นะครับ อัปเกรด mastery ด้านหลังเนี่ยทำให้เราสามารถพัฒนาป้อมในรูปแบบต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะครับ มา wave ต่อไปเนี่ย monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความถึกที่แตกต่างกันไปด้วยนะประเด็น นะฮะ wave สุดท้ายฮะมีการใช้ skill ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบอสนะครับ ประจำด่านนี้นะครับ เราสามารถกดที่ skill ด้านบนขวานะครับ แล้วก็กดเล็งได้เลย ไม่ meteor ลงหัวไงเลยเพื่อน ตายไปซี่ และการปกป้องเพชรของเราก็ เรียบร้อยได้3ดาวนะ ที่พี่ลองเล่นดูนะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีทั้งกลางคืน กดไปดูนะ กลางคืนกับกลางวันนะครับ กลางคืนไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกลางคืนดูนะครับ ครั้งแรก ไม่รู้ว่า จะโหดขนาดไหน รู้แต่ว่ามันมืดมากทุกคน คือยังไง ถ้าแสงสว่างไม่ถึงมันสร้างป้อมไม่ได้เหรอ ไม่เอานะเพื่อน ผมนี่สร้างป้อมข้างหลังไว้เลยฮะ ตรงนี้เราทำไงได้เนี่ย แล้วจะมีป้อมแค่นี้มันไม่ได้นะเนี่ย มันเริ่มถึกขึ้นนะครับ ไม่เพชรเรากำลังจะโดน กำลังจะโดน โอเค เฮ้ย อย่างนี้มันไม่ถูกไงเนี่ย มันตัดต้นไม้ไม่ได้เลยนะประเด็น อาจจะต้องใช้ skill ช่วยนะครับ wave สุดท้ายฮะ ย้อยใส่หน้ามันครับทุกคน ตายเลยเหรอ โอ้ตายหมดเลย เราไม่สามารถสร้างป้อมเพิ่มได้นะครับ ถ้ามันไม่สว่าง เอา meteor ลงหัวไปเรื่อยๆทุกคน ตายฮะ น่าจะได้3ดาวอยู่นะ พอเรากดเข้ามาในเกมนะ กดสตาร์ทเข้ามาในเกมนะ มันจะมีเห็นเหมืองไหมครับ ที่มันมีสีฟ้ารูปดาวกระพริบกระพริบอยู่ อันนี้นะครับ เราสามารถเนี่ยเอา mana ของเราเนี่ยมากดใส่ได้นะครับ มันก็จะได้โกต่อนาทีเป็นการลงเหมืองประมาณนั้นนั่นเอง monster จะโผล่มาอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวางป้อมยังไงนะครับ หรือเราจะตัดไม้ออกก็ได้นะครับผม ประมาณนั้น เอา mana ใส่ไปก่อนฮะ ใส่รูปดาวเป็น สีฟ้าแล้วกันฮะ ตรงนี้ ก็ตรงกลางใส่เป็นสีเขียวฮะ อีกที่หนึ่งใส่เป็นสีแดงครับ มันสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะใส่เป็นสีอะไรฮะ สีฟ้าต้องมาฮะ ตังหมด ลุย มานะฮะ เราสร้างไว้5ป้อมรัวๆเลยครับ บุกเข้ามาไม่ถึงเลย ขุดเหมืองด้วยครับ เวลาเราขุดเหมืองเนี่ย เวลาที่เรากดเริ่มเกมปุ๊บเนี่ย ตังมันจะเด้งรัวๆเลยนะ เห็นปะ เหรียญที่มันเด้งขึ้นมาไหม รัวๆเลยนะครับ มีประโยชน์มากนะ ทุกคน เล่นไป โอเค อัพได้ละ ป้อมปราการเรา นี่ แล้วก็ขุดเหมืองไป คือด่านหนึ่งอ่ะ มันขุดเหมืองได้3ครั้งนะครับ ก็คือเต็มสุดละนั้น เราจะอัพไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ แล้วเวลาที่เรากดเริ่มเนี่ย มันก็จะได้ตังค์รัวๆนี่แหละ เนี่ยนินจาตัวนี้ไวมากนะ ทุกคน บอกเลย อันนี้ถึกนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วง ป้อมเราแข็งแรง เพลินๆประมาณนี้เลยนะ เล่นได้เรื่อยๆ อุ้ย ตัวนี้ถึกมาก เอาเมเทโอลงหน้าไปครับ โคตรถึก เราจำเป็นต้องตัดต้นไม้ออกนะครับ แล้วก็วางป้อมเพิ่ม ให้ตาย มานาเราหมดทุกคน ป้อมเราเนี่ย อัพระดับ3ได้นะ พอเราอัพป้อมเข้าไปเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือความโหด โหดขึ้นเยอะ อย่าลืมอัพด้วยนะ ไม่งั้นไม่ผ่านด่านนะฮะ เอาละ เอาสร้างเพิ่มอีกสักอัน จัดไป มานาไม่พอให้ตัดต้นไม้ ใกล้แล้วฮะ เว็บต่อไปจะเป็นเว็บสุดท้ายแล้วมานาไม่พอด้วย จัดไปฮะ ป้อมเราอัปเกรดละ รัวๆครับทุกคน นี่กลายเป็นฟอร์สแล้วฮะ ยิงสโลว์มาแล้วฮะ โอ้โห บอสก็ล่วงครับ ผ่านอย่างง่ายดาย ด่าน2โอเคนะครับ หลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันก็จะได้ skill มาฮะ เห็นปะ รูปกำปั้นมีไฟนั่นแหละนะครับ เราก็เอาแต้มเอา point ตรงนั้นเนี่ยมาอัพ skill พวกนี้นะครับ ทำให้ป้อมเราเนี่ย แข็งแกร่งขึ้น อัพเข้าไปฮะ อัพเข้าไปครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นป้อมอะไร แต่เราอัพไว้ก่อนฮะ จัดไปฮะ อัพไป ป้อมแดงฮะ มาทีนี้เราลองไปดูว่าป้อมแดงเรามีอะไรเปลี่ยนไปฮะมาแล้วครับเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำเลยก็คือเราต้องสังเกตดีๆนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยมันมีทางเข้าทางออกกี่ทางนะถ้าเรา ไปมั่วๆเนี่ยนะครับรับรองว่าล้าวรานนะฮะ บอกเลย คำเดียวครับร้าวรานก็ไม่มีอะไรให้ต้องอธิบายแล้วนะเกมก็เล่นราวๆนี้นะฮะแต่ก็มีความกว้างของแมปด้วยเนาะก็เล่นลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับใครชอบก็อย่าลืมโหลดมาเล่นนะเล่นได้เพลินๆนะฮะ กับเกม คำสาปแห่ง สมบัตินะครับผมนะถ้าแปลผิดแปลถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะถ้าชอบนะครับหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทางใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปฮะบ๊ายบายครับ